ประวัติความเป็นมาของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงโป ความเชื่อและความเป็นอยู่ก็ไม่แตกต่างจากชาวเขาเผ่าอื่น ซึ่งส่วนใหญ่อยู่บนภูเขาสูง ห่างไกลความเจริญ อาชีพทำไร่ เลี้ยงสัตว์ ที่อยู่อาศัยส่วนใหญ่สร้างบ้านเป็นไม้ ความเชื่อดั้งเดิม นับถือผี มีประเพณีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง การประกาศเริ่มแรกเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง มีมิชชั่นครอบครัวหนึ่งมาจากคณะคริสตจักรแบปติสต์สวีเดน คืออาจารย์อันเดอร์กับภรรยามารับใช้ทำงานร่วมกับผู้นำคริสตจักรเขตแม่เสรียง ในเวลานั้นวิธีประกาศโดยอาศัยเทปเพลง เมื่อมีผู้คนมามุงดูก็จะเป็นพยานประกาศเรื่องพระเยซู พระผู้ช่วยให้รอด เนื่องจากพี่น้องอยู่ห่างไกล อาศัยอยู่บนภูเขาในป่าลึก การประกาศมีความยากลำบากหลายอย่าง เช่น มีการต่อต้านจากผู้นำเมื่อมีการเปลี่ยนความเชื่อ การทำพันธกิจบางครั้งต้องเดินทาง กว่าจะถึงหมู่บ้านต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง บางทีต้องค้างคืนกลางป่า ผลจากการทุ่มเทการเสียสละของผู้รับใช้ในอดีต จึงเป็นผลให้พี่น้องกะเหรี่ยงโปหลายคนกลับใจรับเชื่อในพระเยซูคริสต์เพิ่มมากขึ้น นี่เป็นเมล็ดแห่งข่าวประเสริฐที่ถูกหว่านลงอย่างไม่ย่อท้อของผู้ประกาศข่าวประเสริฐ ในระยะ สิบ ปีมานี้ เราได้แต่งตั้งเป็นเขตสุดท้ายของ เค บี ซี ชื่อ เขตเบธเลเฮม มีคริสตจักรอยู่ สิบเอ็ด คริสตจักร หนึ่ง คริสตจักรบ้านศพโขง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด สอง คริสตจักรบ้านโชโกร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด สาม คริสตจักรบ้านทุ่งโยง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สี่ คริสตจักรบ้านขุนแม่ตะควร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ห้า คริสตจักรบ้านแม่หาด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก เก้า หก คริสตจักรบ้านแม่โขง สองพันหนึ่ง เจ็ด คริสตจักรบ้านอีวีโจ สองพันสี่ แปด คริสตจักรบ้านคอทะ สองพันสี่ เก้า คริสตจักรบ้านจือทา สองพันสี่ สิบ คริสตจักรบ้านแม่แคะ สองพันเจ็ด สิบเอ็ด คริสตจักรบ้านห้วยน้ำใส สองพันเจ็ด ในปี สองพันสิบสาม เราคาดหวังในพระเจ้าว่าจะมีคริสตจักรเพิ่มขึ้นอีกห้าคริสตจักร ในเขตเบธเลเฮม เรามีพันธกิจกิจกรรมด้านต่างๆ เช่น หนึ่ง กิจกรรมการประชุมฟื้นฟูประจำปีของสมาชิกทุกคริสตจักร มีการศึกษาพระคัมภีร์ นมัสการ แบ่งกลุ่มศึกษา มีการแบ่งปันประสบการณ์ในเรื่องความเชื่อ ทำกิจกรรมร่วมกัน สอง กิจกรรมของคณะสตรีที่มีการจัดอบรมเป็นคริสตจักรเป็นเขต เยี่ยมเยียนหนุนใจ สาม กิจกรรมค่ายอนุชนของทุกคริสตจักร เยี่ยมเยียนตามคริสตจักร เพื่อเขาจะเตรียมเป็นผู้นำในคริสตจักรต่อไป สี่ กิจกรรมระวีเด็ก มีการจัดค่ายเด็กระวี อบรมครูระวี เพื่อพัฒนาเขาจะเป็นกำลังคริสตจักรอนาคตต่อไป ห้า มีกิจกรรมอบรมผู้นำคริสตจักร เช่น อบรมศิษยาภิบาล ผู้ประกาศ ผู้ปกครองคริสตจักร มีการอธิษฐานอดอาหารบนภูเขา หก มีการทำพันธกิจมิชชั่น ร่วมกับพี่น้องกะเหรี่ยงโปรในพม่า จุดศูนย์กลางที่อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก สนับสนุนสถานนมัสการ มีการพบปะกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เจ็ด มีกิจกรรมสนับสนุนอนุชน ที่ออกทีมประกาศกลางแจ้งกับหมู่บ้านที่ยังไม่เชื่อ ประกาศตามหมู่บ้านต่างๆ แปด มีการสนับสนุนโครงการทุนและหอพัก มีสามแห่ง หนึ่ง ศพเมย เน้นเด็กประถมและมัธยม สอง แม่เสรียง เน้นเด็กมัธยม สาม เชียงใหม่ เน้นเด็กมหาวิทยาลัย สายอาชีพ เก้า โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตกะเหรี่ยงโป ส่งเสริมด้านสุขภาพ ประปา ห้องน้ำ ห้องส้วม กองทุนยาสามัญประจำบ้าน กลุ่มออมทรัพย์ อบรมให้แก่ชาวบ้าน ด้านการเกษตรและสุขภาพ สิบ โครงการพัฒนาสิทธิในสังคม ด้านทะเบียนราษฎร์ ให้การอบรมผู้นำชุมชน ให้เห็นถึงความสำคัญของการมีบัตร และสิทธิด้านอื่นๆในสังคม ครอบคลุมพื้นที่ในอำเภอสบเมย และอำเภอท่าสองยาง สิบเอ็ด พันธกิจการบุกเบิกประกาศพื้นที่ใหม่ในอำเภอลี้จังหวัดลำพูน ปัจจุบันมีผู้รับเชื่ออยู่สามครอบครัว นิมิตเป้าหมายในอนาคต หนึ่ง เราจะเห็นคริสตจักรเพิ่มขึ้นอีกห้าคริสตจักรในอีกห้าปี สอง เราจะเห็นกลุ่มต่างๆที่มีอยู่ในคริสตจักรจะลุกขึ้นทำพันธกิจของพระเจ้าอย่างยิ่งใหญ่ สาม คริสตจักรจะต้องมีการเตรียมผู้นำให้พร้อมกับการทำพันธกิจของพระเจ้า ในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว พันธกิจของพระเจ้าจะสำเร็จทุกด้านโดยอาศัยพี่น้องที่มีใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน